ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ M สาวเหนือพาเที่ยว วันนี้จะพามาเที่ยววัดโคกตลาดนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในค่ะ จุดบริเวณนี้จะเป็นโบสถ์เก่าโบราณนะคะ ค่ะจนจุดบริเวณนี้เขาจะมีงานนะคะ งานทอดผ้าป่าสามัคคี วันที่สิบมีนานี่นะคะ เป็นโบสถ์เก่าโบราณที่สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นอุโบสถวัดโคกตลาดนะคะ อายุกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งวัดที่เป็นวัดที่เก่าแก่โบราณนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นศาล เป็นศาลปู่ขุนดำนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นกองโบราณค่ะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นหอระฆังนะคะ ที่เขาทำกรงเหล็กกั้นแบบนี้ไม่ให้นกเข้านะคะ จุดบริเวณรอบๆวัดนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นองค์พระนาคปกนะคะ สวยงามมากๆค่ะ จุดบริเวณนี้จะเป็นองค์พระนะคะ เป็นองค์พระแต่ละวันเกิดนะคะ ส่วนองค์นี้น่าจะเป็นฤาษีนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นปีนักษัตริย์นะคะ ปั้นได้เหมือนจริงมากๆเลยค่ะ ส่วนสุดท้ายนี่จะเป็นปีกุลนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นแท้งน้ำแต่เป็นบาทพระนะคะ แปลกมากเลยค่ะ จุดบริเวณรอบๆวัด คือตอนนี้เขากำลังเตรียมงานอยู่นะคะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับ M สาวเหนือพาเที่ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ